ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูพี่ปอก็มีโจทย์ปัญหา สมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยวนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเรามากเลย คือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงินนั่นเองนะคะ ซึ่งในโจทย์เนี่ยจะมีสองแบบ แบบแรกก็คือเงินเหรียญและก็ธนบัตรนะคะ มาดูแต่ละข้อกันดีกว่าว่าเรามีวิธีการคิดแก้ปัญหาอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูข้อแรกค่ะ เป็นเรื่องของวายุนะคะ วายุสะสมเหรียญชนิด สิบ บาทและ ห้า บาทรวมกันได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ คิดเป็นเงินรวมกัน เก้าร้อย บาท อยากทราบว่าวายุมีเหรียญชนิด สิบ บาทกี่เหรียญ เรื่องของเงินนะคะ มันก็จะมีอยู่ สอง คอนเซปต์หลักๆ ก็คืออย่างแรกคือจำนวนเหรียญกับจำนวนเงิน โอเคไหม เพราะว่าอะไรคะ เหรียญ ห้า บาท หนึ่ง เหรียญไม่ได้มีค่า หนึ่ง บาทถูกไหม เหรียญ ห้า บาท หนึ่ง เหรียญมีค่า ห้า บาท เหรียญ ห้า บาท สอง เหรียญก็มีค่า สิบ บาท นั่นหมายความว่าแสดงว่าการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด สอง คอนเซปต์หลักๆนะคะ คอนเซปต์แรก จำนวนเหรียญ โอเคไหม จำนวนเหรียญก่อนเขาบอกว่ารวมกันได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ แบ่งออกเป็น สอง ชนิด ชนิดแรกก็คือเหรียญ สิบ บาท ชนิดที่สองคือเหรียญ ห้า บาท ดังนั้นเนี่ยโจทย์ถามว่าวายุมีเหรียญชนิด สิบ บาทกี่เหรียญ เราก็บอกว่า ให้มี A เหรียญ ดังนั้นจะเหลือเหรียญห้าอยู่เท่าไหร่ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็ต้องหักออกไป A ก็คือหักเหรียญ สิบ บาทออกไป A เหรียญนั่นเอง นั่นหมายความว่าจะได้เป็น หักออกไปคือเครื่องหมายลบ นั่นคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ A นั่นเอง เคลียร์นะคะ คือทั้งหมดมี หนึ่งร้อยห้าสิบ มีเหรียญสิบไปแล้ว A เหรียญ ดังนั้นจะเหลือเหรียญห้าก็คือทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้องหักออกไป A ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ A นั่นเอง คอนเซปต์แรกคือจำนวนเหรียญ ต่อมาก็คือจำนวนเงินหรือมูลค่าของเงินนั่นเอง เขาบอกว่าวายุมีเงินรวมกัน เก้าร้อย บาท ใน เก้าร้อย บาทอันนี้เกิดจาก เหรียญ สิบ บาทกับเหรียญ ห้า บาท ดังนั้นถ้าเกิดเหรียญสิบ หนึ่งเหรียญจะมีค่า สิบ บาท สองเหรียญมีค่า ยี่สิบ บาท ดังนั้นถ้า A เหรียญ ก็ต้อง สิบ A บาท เคลียร์นะคะ เช่นเดียวกันเหรียญ ห้า บาท หนึ่งเหรียญก็มีค่า ห้า บาท เหรียญ ห้า บาท สองเหรียญก็มีค่า สิบ บาท ดังนั้นจะคิดเป็นเงิน ห้า คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ A นั่นเอง ดังนั้นนะคะจำนวนเงินหรือมูลค่าของเงินก็จะขึ้นกับจำนวนของเหรียญแต่ละชนิดคูณกับค่าของมันนั่นเอง อย่างเช่นเหรียญสิบมี A เหรียญมูลค่าของมันก็คือ สิบ คูณ A เหรียญห้ามีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบลบ A เหรียญ มูลค่าของมันก็คือห้าคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบลบ A นั่นเองค่ะ ดังนั้นก็จะมีสองคอนเซปต์ก็คือจำนวนเหรียญกับจำนวนเงิน ซึ่งจำนวนเงินหรือมูลค่าของเงินตรงนี้จะใช้ในการสร้างสมการนั่นเองค่ะ สมการที่ได้ เหรียญสิบ มูลค่าก็คือ สิบ เอ เหรียญห้าก็คือห้าคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบลบ A เขาบอกว่านำมารวมกัน รวมกันก็คือการบวก จะมีเงินทั้งหมด เก้าร้อย บาท เคลียร์นะคะ นั้นสมการก็คือ สิบ เอ บวกกับห้าคูณกับในวงเล็บ หนึ่งร้อยห้าสิบลบ A เท่ากับ เก้าร้อย นะคะ กระจายห้าเข้าไปข้างในวงเล็บตามลูกศรเลยนะคะ โอเคเนาะ ดังนั้นการกระจายการคูณเข้าไปนั่นคือในวงเล็บมีกี่ตัวต้องคูณให้ครบทุกตัวนั่นเอง สิบ วงเล็บ A ก็คือ สิบ คูณ A นั่นแหละค่ะ บวกกับ ห้า คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณแล้วมีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ห้า คูณลบ A ก็ได้ลบ ห้า เอ มีค่าเท่ากับ เก้าร้อย สิบ เอ ลบ ห้า เอ ก็จะเหลือ ห้า เอ เท่ากับ เก้าร้อย นะคะ บวก เจ็ดร้อยห้าสิบ ดังนั้นแก้สมการบวก เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ต้องหักออกด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบ เคลียร์นะคะ ดังนั้นจะได้ ห้า เอ เท่ากับ เก้าร้อย ลบ เจ็ดร้อยห้าสิบ จะเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง ห้า คูณ A ห้า คูณอยู่ก็ต้องหาร ห้า ออกไป ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย ห้า เคลียร์นะคะ สูตรคูณแม่ห้าธรรมดาเลย ห้า สาม สิบห้า ห้า หาร ศูนย์ ได้ ศูนย์ ดังนั้นได้ A เท่ากับ สามสิบ ไม่ใช่ตอบ A สามสิบ นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราตอบเราต้องทวนคำถามนิดนึง มีเหรียญชนิด สิบ บาท A เหรียญก็คือจะมีจำนวนทั้งหมด สามสิบ เหรียญ ดังนั้นจะเหลือเหรียญ ห้า บาทจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญมาจากไหน มาจากทั้งหมดมี หนึ่งร้อยห้าสิบ หักเหรียญบาทออกไป สามสิบ ก็จะเหลือเหรียญ ห้า บาทจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยเนาะ เพราะว่าต้องมีสองคอนเซปต์ก็คือจำนวนเหรียญกับจำนวนเงินหรือมูลค่าของเงินนั่นเองค่ะ มาดูที่ข้อต่อไปดีกว่า คราวนี้จะเริ่มยากขึ้นแล้ว เพราะมีทั้งเหรียญสลึง เหรียญบาท และเหรียญสิบบาท หลายคนรู้จักเหรียญสลึงเนาะ เหรียญสลึงก็เคยฟังไหม มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอะ โอเคป่ะ เล่นบอกโอ้ครูพี่ปอพูดอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย เหรียญสลึงก็คือจะมีมูลค่าคือ ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเอง จริงๆแล้วเหรียญสลึงก็จะเรียกว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ มาดูดีกว่าข้อนี้เรื่องของริตาโนริตาสะสมเงินเหรียญไว้เป็นเหรียญสลึงเหรียญบาทและเหรียญสิบบาทก็เก่งเนอะ หาเหรียญสลึงมาได้เนี่ย โอเคเนอะเหรียญสลึงจะเจอในเซเว่นอย่างเดียวเลยนะคะ เหรียญสลึงเป็นสองเท่าของเหรียญบาท เหรียญสิบบาทเป็นสามเท่าของเหรียญบาทสังเกตไหมคะว่าพี่ปอเคยสอนแล้วว่าอะไรในการที่เราจะกำหนดตัวแปรเราก็ต้องดูว่าแสดงว่าเนี่ย เหรียญสลึงสามารถหาได้จากเหรียญบาท เหรียญสิบบาทก็สามารถหาได้จากเหรียญบาทเช่นเดียวกันขีดเส้นใต้เหรียญบาทเลยค่ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เราก็จะให้เหรียญบาทเป็นตัวแปรเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าทั้งเหรียญสลึงเหรียญสิบบาทเนี่ยมันสามารถหาได้จากเหรียญบาทเลยนะคะดังนั้นเหมือนเดิมคอนเซปต์แรก จำนวนเหรียญ ขีดเส้นใต้เหรียญบาทเนอะดังนั้นให้มีเหรียญบาท M เหรียญ M คือ money เนอะเปลี่ยนจาก A เป็น M บ้างนะคะต่อมาเหรียญสลึงเป็นสองเท่าของเหรียญบาทสองเท่าของ เปลี่ยนของเป็นวงเล็บสองเท่าของใครของ M ก็เป็นสอง M เหรียญ มีเหรียญสิบบาทเป็นสามเท่าของเหรียญบาทก็ต้องเป็น สามเท่าของ M นั่นเอง แต่ข้อนี้เขาไม่ได้บอกเนอะว่ามีเหรียญรวมกันกี่เหรียญเนาะโอเคไหมคะดังนั้นมาถึงเรื่องของจำนวนเงินหรือมูลค่าของเงิน เหรียญบาทหนึ่งเหรียญก็มีค่าหนึ่งบาทจำนวนเงินก็คือ M บาทเหรียญบาทง่ายสุดไม่ต้องคิดเยอะ เหรียญสลึงหนึ่งเหรียญมียี่สิบห้าสตางค์ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า คูณกับจำนวนเหรียญก็คือ สอง เอ็ม เหมือนข้อเมื่อสักครู่นี้ไหมมูลค่าหรือจำนวนเงินที่ได้จะเกิดจากมูลค่าของเงิน คูณกับจำนวนเหรียญเช่นเดียวกันถ้าเป็นเหรียญสิบบาทก็ต้องเป็น สิบ คูณกับ สาม เอ็ม นั่นเองแสดงว่าตอนนี้นะคะง่ายๆเลย M บาทอันนี้เคลียร์ไม่ต้องทำอะไรเยอะเหรียญสลึง ศูนย์จุดสองห้า คูณสอง ได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า เอ็ม สิบ คูณสาม ได้ สามสิบ เอ็ม เหมือนเดิมเลยจำนวนเงินหรือมูลค่าของเงินเนี่ยเราจะนำมาสร้างสมการนะคะ มาดูสมการที่ได้ดีกว่า สมการที่ได้ก็จะเป็น เหรียญบาท M เหรียญ บวกกับเหรียญสลึง ศูนย์จุดห้า M บาท แล้วก็บวกกับเหรียญสิบ สามสิบ M บาท รวมกันแล้วจะมีเงิน หกพันสามร้อย บาทอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหรียญบาท M บาทแต่กี้พี่ปอพูดผิดเนาะเป็น M เหรียญเนาะไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรคะเรานำจำนวนเงินหรือมูลค่าของเงินมาสร้างสมการต้องเป็นเหรียญบาท M บาท บวกกับเหรียญสลึง ศูนย์จุดห้า M บาทและเหรียญสิบบาท สามสิบ M บาทนั่นเองจะมีมูลค่ารวมกัน หกพันสามร้อย นะคะ ก็บวกธรรมดาเลย สามสิบ M บวก M เป็น สามสิบเอ็ด M บวกอีกจุดห้ากลายเป็น อันนี้ยกมาจากหน้าที่แล้วเนาะจะได้ทบทวนได้นะคะ รวมกันแล้วได้เป็น สามสิบเอ็ดจุดห้า เท่ากับ หกพันสามร้อย ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนข้อที่เคยสอนไปว่าอะไรคะ ในการจัดการทศนิยมเนี่ย ถ้ามีหนึ่งตำแหน่งให้คูณด้วยสิบ ก็นำสิบคูณทั้งสองข้างของสมการได้เป็น สิบ คูณกับ สามสิบเอ็ดจุดห้า เอ็ม เท่ากับ สิบ คูณ หกพันสามร้อย เห็นไหมคะ สามสิบเอ็ดจุดห้า มีหนึ่งตำแหน่งคูณสิบ ดังนั้นบรรทัดนี้ จุดทศนิยมจะต้องไม่มีแล้วนะคะ ได้เป็น สามร้อยสิบห้า เอ็ม เท่ากับ หกหมื่นสามพัน เอ็ม เดียว สามร้อยสิบห้า คูณอยู่ก็นำมาหารออกไป ก็หารเลขธรรมดาเลย ได้ สามร้อยสิบห้า หาร หกหมื่นสามพัน ได้เท่าไหร่คะ ก็ลองหารดูนะคะ ได้เท่ากับ สองร้อย นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการก็คือลองไปเช็คว่าครูพี่ปอเฉลยถูกไหม เพราะถ้าบางข้อเฉลยผิดนะ ไม่ต้องซีเรียสเลย คอมเมนต์มาบอกได้เลยว่า อุ๊ย ครูพี่ปอเฉลยผิดหน้านี้ข้อนี้นะคะ ยินดีแก้ไขเลย เพราะว่า เอ่อ มันไม่มีใครไม่เคยทำผิดหรอกถูกป่ะ แต่ทำผิดเราต้องยอมรับแล้วก็แก้ไขนะคะ อันนี้ยกมาทำไม จะได้จำได้ไงว่าเรากำหนดตัวแปรแต่ละตัวอย่างไรบ้าง แหมแต่ละตัวมาเลยนะคะ แต่ละตัวอย่างไรบ้าง มีเหรียญบาท M เหรียญแสดงว่าอะไรตอบได้แล้ว เหรียญบาทก็จะมี สองร้อย เหรียญ เหรียญสลึง สอง M เหรียญก็ต้องเป็น สองคูณสองร้อย เป็น สี่ร้อย เหรียญ มาแล้วนะคะ เห็นชัดเจนเลย เหรียญสิบ บาทมี สาม M เหรียญก็ต้องเป็น สามคูณสองร้อย ได้ หกร้อย เหรียญนั่นเองค่ะ